สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆทุกคนครับ จะพาทุกท่านมา ดู การเพาะผักสลัดนะครับ อายุครบเจ็ดวันนะครับนี่นะครับผักสลัดที่เราเพาะในฟองน้ำ เป็นผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับ นี่นะครับ เพาะตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับครบเจ็ดวันวันนี้นะครับ เราจะต้องลอยน้ำปุ๋ยแล้วนะครับเจ็ดวันนี้นะครับนะครับ สิ่งที่ก่อนที่จะลอยน้ำปุ๋ยเนี่ยเราต้องเอาน้ำนะครับในถาดนี้ออกนะครับนะ เราต้องเทออกให้หมดก่อนนะครับ นะครับ เทออกให้หมดเลยนะครับ นะครับ เมื่อน้ำหมดแล้วนะครับ โอเคแบบนี้แล้วก็เราก็ไปลอยนะครับ เราสามารถลอยใน น้ำปุ๋ยเก่าได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ลอยได้เลยนะครับปกติเราจะผสม นะครับ ปกติเราจะผสมแล้วก็เทลอยในถาดนี้ได้นะครับแต่เผอิญว่า ปุ๋ย เอ บี ผมนะครับยัง ดูเหมือนยังใช้ได้อยู่นะครับผักพวกนี้ผมก็ ปลูกครั้งแรกนะครับก็มันจะยืดไปหมดแล้ว <laughs> คือมันยืดไปหมดแล้วแล้วก็ ไม่ได้ขายแล้วครับเดี๋ยวรอโละทิ้งนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เราก็จะลอยในน้ำปุ๋ย เอ บี นะครับที่เราผสมเป็นปุ๋ยปุ๋ย เอ บี ที่ใช้กับผักพวกนี้นะครับนะ สีมันยังก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับทุกคน นะครับ ถาดอีกสองถาดเนี่ยแล้วก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็ไปเทน้ำออกนะครับแล้วก็มาลอยกันครับเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ผักเห็นผักเห็นยังนำเตีย ครับก็ นี่นะครับเราก็เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้นะครับ อายุประมาณสิบสี่วันนะครับสิบสี่วัน ท่านก็สามารถ นะครับ เตรียมโฟมเตรียมอะไรแล้วก็ลงปลูกได้เลยนะครับถ้าท่านใด ยังเตรียมรังยังไม่พร้อม เราก็สามารถ อนุบาลได้ก่อนนะครับสิบสี่วันเนี่ยสามารถอนุบาลได้โดย เนี่ยนะครับ การอนุบาลเราก็เจาะถี่ๆนะครับ เจาะ แบบ สี่สิบรูเลยก็ได้นะครับ ก็คืออนุบาลได้ก่อน สมมติว่า เรายังไม่พร้อมนะครับรังเรายังไม่พร้อมอะไรเราเจาะรูยังไม่หมดแล้วก็ เราก็สามารถอนุบาลก่อนได้นะสักอายุยี่สิบวันอะไรเงี้ยหรือว่า ยี่สิบกว่าวันถ้าผักเราโตแน่นตรงนี้แล้วก็ ก็ไปปลูก ในรังได้เลยนะครับ ก็ รัง รังปลาเนี่ยนะครับก็จะมีแปดรูนะครับ ส่วนรังกุ้ง โดยปกติทั่วไปก็จะเป็นหกรูนะครับแบบนี้นะครับ ครับก็ มือใหม่หัดปลูกนะครับผมก็ผมเองก็มือใหม่นะครับนี่รอบนี้จะเป็นรอบที่สองเนาะ ก็เป็นประสบการณ์ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รออีก เจ็ดวันนะครับเรา ลงกล่องได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ